ขอให้แขนข้างเดียวนะ
ไปเลย
ไม่มีอะไรให้เลย
เอามา
ไม่มี
เอามา เอามา
ไม่มี
เอามาเดี๋ยวนี้
ไม่มีอะไรให้ไงเว้ย บอกอีกครั้งไม่มี ไม่มี โอ้ เฮ้ย อย่า เฮ้ย เฮ้ย อย่า โอ้ โอ้
อยากตายงั้นเหรอ อยากตายเหรอ อยากตายงั้นเหรอ อยากตายกูได้ให้สมใจแน่
กราบสวัสดีพี่ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องโอ ฮาโยนะ ก็ ณ ขณะนี้ ผมนั้นหาทางออกจากป่าไว้นะ ตอนนี้ผมกลับมาจากที่อาจารย์เขานะครับ ผมได้ไปปรึกษากับเรื่องที่แบบว่า ผมนั้นจะไปฝากให้แกดูน้องคนที่ผมเจอในเป็นลมที่ผมเอาไปฝากไว้ที่บ้านนะ แต่ผมก็ได้คุยกับอาจารย์เรียบร้อย อาจารย์ก็บอกว่าอีก 2 ถึง 3 วันค่อยพาน้องเขามาหาอาจารย์นะครับผม น้องเขา อาจจะไม่ใช่ อาจารย์เขาอยากจะเจอน้องเขาก่อนนะว่าเดี๋ยวเขาจะตัดสินใจเองนะว่าเขาจะรับน้องเขาหรือไม่นะ อาจารย์เขาบอกก็ไม่รับปากนะ แต่ ณ ขณะสิ่งที่ผมต้องน่ากังวลมากที่สุดก็คือตอนเนี้ยผมนั้นยังหาทางออกจากป่าไม่เจอนะ ผมก็จะพยายามหาเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้มันก็เย็นมากแล้วนะ ส่วนเมื่อคืนนะ เมื่อคืนผมก็ไม่ได้นอนทั้งคืนนะ ตาผมเหลือกทุกคน ไอ้ผีปอบตนเมื่อคืนนี้มันทำกับผมไปแสบมากนะ มันไม่ให้ผมนอนเมื่อคืนเลยนะ ณ ขณะผมต้องรีบออกจากป่าให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าตกกลางคืนแล้ว จะเกิดอันตรายแก่ผมนะครับทุกคน เอาเป็นว่าผมนั้นจะรีบออกเดินทางออกจากป่าแห่งนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ ไปกันครับทุกคน <sighs> ตอนนี้น้ำของผมก็หมดไปแล้วนะ ด้วยแล้วนะครับผม แรงก็หมด ผมก็ไม่รู้ตอนนี้ผมนั้นอยู่บริเวณแถวไหนนะ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะทุกคน ผีตนเมื่อคืนนี่มันแสบมากเลยทุกคน เมื่อคืนน่ะ อยู่ๆ ผมก็ แต่ผมแบบ ผมจะพูดไง ผมไม่รู้ตัวว่าตอนที่ผมหลับอยู่นะครับทุกคน ตอนที่ผมหลับไป ผมนั้นไม่รู้ตัวเองนะว่าตอนที่ผมหลับ เหมือนผมแบบโดนมนต์สะกดยังไงก็ไม่รู้อะครับ ผมกลับมาดูกล้องอีกทีนะครับ ผมกลับมา แล้วผมกลับมาดูกล้องอีกทีนี้ โอ้โห มันเลียแข้งเลียขาผม ดีที่ผมยังใส่ตะกรุดมานะทุกคน ไม่งั้นจะเกิดอันตรายแก่ตัวผมนี่ได้แน่ๆ นะครับทุกคน ถือว่ามีความโชคดีที่ผมยังใส่อยู่ แล้วก็อาจารย์เขาได้กำชับผมว่าห้ามถอดตะกรุดเด็ดขาด ไม่ว่าจะไปที่ไหน พวกผีสางมันไม่สามารถทำอะไรผมได้นะ เดินไปทางต่อไหนดีวะ ผมหาทางออกไม่เจอนะทุกคน ผมหลงป่ามานะตอนเนี้ย ตอนมาเขาจำได้ แต่ตอนกลับอะ เป็นเพราะผมนอนน้อย พักผ่อนน้อยด้วยนะครับ เลยทำให้ผมแบบจำทางไม่ได้นะ งั้นเดี๋ยวผมจะขอเดินทางออกหาทางอีกครู่นะ ผมจะต้องรีบออกจากป่าแห่งนี้ เดี๋ยวรู้สึกช่วงกลางคืนมันอันตรายและน่ากลัวมากนะครับ ทุกคน ไม่ว่าผมจะเดินมากี่ครั้ง ผมก็เหมือนผมรู้สึกว่าผมเดินวนไปวนมา เดินวนไปวนมา ผมไม่รู้ว่าผมเหยียบตรงเถาวัลย์หลงเปล่า เหยียบตรงเถาวัลย์หลงเปล่าก็ไม่รู้นะ เดินเหยียบตรงเถาวัลย์หลงเปล่าวะ ผมแม่งเดินแบบเดินวนไปวนมานั่นแหละ หาทางออกไม่เจอสักทีนะครับทุกคน โอ้ เฮ้ย ผมมาโผล่เจอก้อนหินก้อนนี้อีกอะ ผมเดินมาหลายรอบแล้ว แต่ผมไม่ได้เปิดคลิปให้พี่ๆ ได้ดูเลย ผมเดินวนมาโซนนี้หลายรอบแล้วนะ เอ๊ะ ทุกคนลองฟังดีๆ นะครับ เหมือนผมจะรู้สึกว่า ผมได้ยินเสียงเหมือนมีใครตามผมมาอะไรยังไงไม่รู้อะครับ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรกันทุกคน ทุกคนนี่เจอเหมือนผมไหม ผมยังไม่เจออะไรเลยนะ เนี่ย เสียงมันเหมือนอยู่บริเวณข้างหน้า แต่ผมยังไม่เจออะไรเลยนะ เนี่ย
ไม่มีใครมาผ่านมาทางนี้เลยเหรอวะ
เฮ้ย ใครวะนะ เห็นไหม แต่กอไผ่มันจะบังนะครับ อาจจะเห็นไหมนั่นนะทุกคน เห็นไหม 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 นู่นน่ะ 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 กล้องมันอาจจะไม่ชัดนะครับทุกคน
มีใครผ่านมาทางนี้เลยเหรอวะ ฮะ รอมาหลายวันแล้ว ยังไม่เจอใครเลย
อุ้ย
ใคร
ไอ้ผมดันไปเผลอเหยียบกิ่งไม้ ผมดันไปเผลอเหยียบกิ่งไม้ทุกคน
ถามว่าใคร
ผมเองครับ
เจ้าเป็นใคร
ผมเหรอ ผมก็เป็นชาวบ้านธรรมดา คนธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละครับ น้าต้องการอะไรล่ะครับ
แล้ว เจ้ามาทำอะไรในนี้
ผมเหรอ ผมจะกลับบ้านครับ แต่ผมหาทางกลับบ้านไม่เจอ
เจ้าอยากกลับบ้านงั้นเหรอ
ใช่
ตามข้ามาสิ
ผมเชื่อใจน้าได้ยังไงอะ
ตามมาเถอะ
ได้ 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 ผมเดินวนไปมาที่นี่สถานที่นี้หลายรอบแล้วนะครับ
ตามมา
ทุกคน ผมว่าผมจะต้องลองเชื่อใจสักครั้งหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าผมไม่อยากนอนป่าที่นี่อีกคืนหนึ่งนะ
เอ็งมาเข้าป่าคนเดียว เอ็งไม่กลัวหรือไงวะ
ผมไม่กลัวอะไรหรอกครับน้า
เออ แล้วไป อยู่ตรงนี้กูบอกให้ ไม่ธรรมดา
มันไม่ธรรมดายังไงครับน้า
ไม่ต้องพูดมากหรอก ตามข้ามา
ตามอยู่ครับ ก็ตามอยู่ไงครับ ทำอะไรอะ ถือไม้ทำไมครับ
เอาไว้ป้องกันไง
มาป้องกันตัว
เออ สิวะ ตามมา
ตามมาอยู่ครับ ก็ตามมาอยู่เนี่ยครับ
เอ็งมันกวนตีนนี่หว่า
ไม่ได้กวนครับ
เออ ว่าไปแล้ว เอ็ง
ครับ ยังไงต่อ
มีอะไรติดตัวมาไหม
ผมเหรอ ไม่มีเลยครับ ไม่มีอะไรติดตัวมาสักอย่างเลย
มีเหรอ
ไม่มีครับ
มาใกล้ๆ ข้าสิ
ไปทำไมครับ
มาเถอะนะ
มีมีดอยู่ใบเดียวครับ มีมีดติดตัวอยู่ใบเดียวครับ น้าจะเอาไปทำอะไรครับ
ข้าถามว่าอย่างอื่นน่ะมีไหม
ไม่มีครับ น้าอยากได้อะไรอ่ะ
ถ้าเจ้ามีเจ้าก็เอามาให้ข้าเถอะ
ให้อะไร ผมไม่เข้าใจเลย
ถ้าเจ้ามีเจ้าก็เอามา ถ้าไม่อยากเจ็บตัว
น้าพูดให้ชัดเจนดิ มีอะไรล่ะ น้าต้องการอะไร
ทรัพย์สินเงินทองไง
น้าอยู่ป่าน้าต้องใช้เงินทองอีกเหรอ
ทำไมจะไม่ต้องใช้วะ
ฮะ น้าอยู่ป่าน้าต้องใช้อะไร
มึงกวนตีนกูงั้นเหรอ
เอา น้าพูดอย่างนี้น้าหมายความว่าไง ฮะ น้าจะเอาผมเหรอ
เด็กวานซืน เฮ้ย เอา เอา
เอาดิ เอาดิ ถอนเท้าก่อน
มึงเอามา
ต่อยแขนข้างเดียวนะ
เอา เอา ไปเลย
ไม่มีอะไรให้เลย
เอามา
ไม่มี
เอามา เอามา
ไม่มี
เอามาเดี๋ยวนี้
ไม่มีอะไรให้ไงเว้ย บอกอีกครั้งไม่มี ไม่มี แรงเยอะนี่หว่า
มึงก็เป็นมวยเหมือนกันนี่หว่า ไม่ธรรมดาเลย
เป็นที่ไหนล่ะ
เอาอย่างนี้ เรามาใช้หมัดดีกว่าไหม
ไม่ แขนผมไม่ดีข้างหนึ่ง ผมขอใช้มีด
ข้าว่าใช้หมัดดีกว่า เอามา ชี้ทำไม เอามาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย เหี้ย ลื่นเฉย โอ้ย เป็นอะไร ลื่นล้มเจ็บเอง ผมลื่นล้มเมื่อกี้ ยังไม่ทันทำอะไรเลย ผมยังไม่ทันทำอะไรเลย ผมลื่นล้ม
กวนตีนกูเหรอ ไอ้เด็กเมื่อวานซืน เพิ่งหัดเข้าป่า
หมดแรงว่ะ เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนทั้งคืน
ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าบอกแล้ว ในป่านี้มันอันตรายกว่าที่เจ้าคิด เจ้าไม่ฟัง เจ้าก็ต้องโดน
เป็นไร เล่นคนอย่างผมอะ ผีป่าช่วยผมเยอะนะ ผมจะบอกให้ ผมไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนน้านะ
เป็นมวยเหมือนกันนี่หว่า เอามาซะดีๆ ถ้ามึงไม่ให้มึง กูจะจัดการมึงเดี๋ยวนี้ กูจะฆ่ามึงทิ้งตรงนี้ โดยที่ไม่มีใครรู้
เฮ้ย มาดิ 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 มาดิ
มาดิ
ถีบก็ถีบไม่โดน กระจอกที่ไหนโจรห่าเลยวะ มา มา มาดิ มา แขนข้างเดียวไม่กลัวเว้ย มา
มาดิ
เข้ามาดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย อย่า เฮ้ย เฮ้ย อย่า โอ้ โอ้
มึงอยากตายงั้นเหรอ อยากตายเหรอ อยากตายงั้นเหรอ อยากตายกูได้ให้สมใจแน่ เอามึง เสร็จกู ไปนอนทรมานตายแบบนี้แหละมึง
มันไม่มีอะไร
กูจะ เฮ้ย เด็กหมู่บ้านเชิญ ทำโซ่โคตรนี่ เจ้าไม่ได้ออกไปแน่
โอ้ สัตว์หน้าผม โอ้ เจ็บซี่โครงไปหมดเลย ไอ้ห่า มีดผมมันก็เอาไปด้วย
เจ้าตายก็ไม่มีใครรู้
โอ้โห หน้าบวมเลยเว้ย
ตายไปก็ไม่มีใครเจอเจ้า
เอาของกูคืนมา เอาของกูคืนมา โอ้โห ทุกคน ผมได้ถูกโจรปล้นนะ แล้วก็ ผมคงคิดว่าผมจะถ่ายคลิปต่อไม่ไหวนะ ก็ในบริเวณบนยอดเขาแห่งนี้นะ มันก็ยังพอมีแบบสัญญาณนะทุกคน ผมอยากให้ทุกคนช่วยไปบอกครอบครัวผมด้วยนะ ว่าผมติดอยู่ในป่าแห่งนี้ ผมจะไม่ออกไปนะ ผมจะรอเพื่อนผมออกมาหานะทุกคน ฝากพี่ๆ FC ทุกคนช่วยไปบอกเพื่อนผมด้วยนะ ว่าตอนนี้ผมติดอยู่ในป่า ผมเดินต่อไม่ไหวแล้ว ผมจุกไปหมดแล้วทุกคน ข้าวของสัมภาระของผมก็โดนขโมยไปแล้วทุกคน ทุกคนก็ดูครับ ต่อยผมหน้าบวมเลย มันต่อยผมหน้าบวมเลยทุกคน พี่ๆ FC เห็นไหมครับ เตะ เตะแล้วก็เตะมัน ไอ้โจรป่านั้น มันเตะเข้าซี่โครงผม โอ้ ผมเสียวแขนผมมากเลยเมื่อกี้ โอ้ ดีมันไม่เตะเข้ามาฝั่งนี้ ถ้ามันเตะเข้ามาฝั่งนี้แขนผมสามารถหลุดอีกรอบได้นะ ก็ผมคงจะไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วทุกคน ผมจุกมากเลย ผมต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับทุกคน